พี่น้องมุสลิมใหม่ท่านหนึ่งเขาฝากถามว่ามีช่วงหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ไม่สะดวกที่จะละหมาด ซึ่งขณะนั้นเองเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการละหมาดเท่าไหร่นะครับ เออถามว่าถ้าเกิดว่า เราจะมาละหมาดชดใช้ในภายหลังเราจะตกศาสนาไหมครับ เคยฟังบรรยายมาหากทิ้งละหมาดก็มีสภาพเหมือนผู้ปฏิเสธศรัทธาครับ
บางบางคนเนี่ยอาจจะทิ้งละหมาดเป็นระยะเวลาหลายปีหลังจากอากินบาลิกแล้วอาจจะเป็นสิบปีหรือสิบกว่าปีถ้าถ้าเยอะขนาดนี้เนี่ยครับก็ขอก็ให้เรานั้นเตาบะห์กับเนื้อกับตัวนะครับเสียใจกับการการกระทำที่ผ่านมาก็คือเสียใจที่เราได้ทิ้งละหมาดและตั้งใจแน่วแน่ว่าจะจะไม่ทิ้งละหมาดอีกนะครับก็ให้ละหมาดฟัรดูให้ครบแล้วก็พยายามละหมาดสุนัตให้มาก นะครับส่วนถ้าหากว่าเราไม่รู้เนี่ยนะครับว่า มันมันมีความสำคัญเราต้องปฏิบัติละหมาดถ้าเราไม่รู้แล้วก็อย่างที่บอกขออภัยโทษเตาบะห์กับเนื้อกับตัว นะครับแล้วก็ถ้ามีบางทัศนะบางคนที่ ไม่ละหมาด นะครับทิ้งละหมาดเนี่ยเป็นกาเฟรก็ พี่น้องก็ให้ให้เรียกว่าให้สบายใจก็คือกล่าวชะฮาดะห์ใหม่ นะกล่าวชะฮาดะห์ใหม่อันนี้ก็เป็นการสบายใจ ที่สุดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็เตาบะห์กับเนื้อกับตัวแล้วก็ละหมาดให้ครบนะครับ
ครับผม